ค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถค่ะ ที่บอกไปว่าตอนนี้กำลังจะออกไปซื้อพิซซ่าให้เด็กน้อยกินค่ะมื้อนี้เจนสิไปกับข้าว ไปกับไอ้บุตรค่ะ เซไอ้บุตรฮัลโหล
Hallå!
โซเฟอร์สิพาไปซื้อพิซซ่าค่ะมื้อนี้เจบ่ต้องขับรถเอง ให้โซเฟอร์เพิ่นพาไปซื้อค่ะ โอ้ยแดดแห้งพี่น้องแดดส่องตา เมื่อกี้โทรไปแล้วค่ะก่อนที่จะออกจากบ้านโทรสั่งไว้ ร้านพิซซ่าเพิ่นว่าให้รอ20 นาทีพะนะก็เลยสิขี่รถเล่นอ้อมถ่าก่อนที่จะไปเอาพิซซ่า เจก็สิพาเบิ่งตลาดก่อนเบิ่งแหน่พี่น้องขี้ฟ้าพุ่นน่ะมันไปทางพุ่นแล้ว ตกเบิดมื้อเบิดเว็นแหมพี่น้อง เข้ามาในตลาดแล้วพี่น้องเมืองน้อยๆนี่มีร้านพิซซ่าอยู่ประมาณ 7-8 ร้าน Eller hur? Ungefär 8 pizzeria.
Ja, säkert.
อ๋อประมาณนะคะ 7-8 ร้าน นี่ค่ะคือในตลาดเส้นนี้คือเส้น one way ค่ะ เป็นเส้น one way อันนี้ก็พิซซ่าแต่ว่าหมู่เจยบ่ได้สั่งร้านนี้ นี่ก็พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า มาขี่รถเรียนวนไปพี่น้อง พาพิซซ่า เขียวๆแหล่ๆนี่ธนาคาร อันนี้เป็นร้านอาหารไทยของพี่แอปเปิลชดาไทย อันนี้เขากำลังออกจากเส้น one way เหมือนกันค่ะเป็นเส้น one way ข้างหน้าเฮ้านู่นเป็นร้านซูชิค่ะฝั่งซ้าย นี่ค่ะข้างหน้าก็จะเป็นร้านพิซซ่ามาสั่งพิซซ่าร้านนี้ กินประจำอยู่ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวยังสิกายมาเอา รู้สึกว่าฝนตกแล้วขี้ฟ้าก้อนใหญ่ ย้ายไปเมืองอื่นแล้วท้องฟ้านี่สิสวยงามแห้งค่ะ เจมากนี่แหละช่วงแบบ หลังฝนตกนี่ฟ้าจะสดใสเสมอควรเด้อ <laughs> เลี้ยวเข้ามาในนี่เพราะว่าลูกสองคนกินบ่คือกัน ลูกสาวคนโตเพิ่นกินพิซซ่าลูกชายอเล็กซ์เพิ่นสิกิน McDonalds เลยแวะพอดีจังหวะที่รอ20 นาทีที่ร้านพิซซ่า เจก็มาแวะสั่ง McDonalds กันดีกว่า เอาแบบ มาต่อแถวข้างนอกดีกว่าค่ะสะดวกดีบ่ต้องเข้าไปแออัดกับคนข้างใน Hej då ไปเรียบร้อยพี่เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ออกจาก McDonalds สถานีต่อไปกะ น่าจะได้สมมาพาควรกับ20นาทีแล้วมั้งตอนนี้ เฮาสิแวะไปเอาพิซซ่ากันค่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิหาหม่องจอดรถเดี๋ยวสิแวะเข้ามาเอา ร้านนี้แหละได้หม่องจอดรถแล้วพี่น้อง 30 นาที ตรงนี้จอดได้ เจยสิปล่อยให้ไอ้บุตรเราไปเอา เจยสิถ่ายอยู่ในรถ เมื่อกี้เนาะค่ะ ที่ไปแวะ เอา McDonalds ขอถ่ายรูปไอ้ขออัดวิดีโอ ผู้บ่าวแขกอยู่ในร้าน ฉันขออัดคลิปเธอแหน่เด้อซั่นดอก โอเคเพิ่นว่าก็เลยได้ช็อตมาช็อตสั้นๆ ช่วงที่ซื้อของในที่ต่อคิวที่ McDonalds ร้านพิซซ่าอยู่นี่ที่เจยได้บอกไปเมื่อกี้มีอยู่7-8ร้านค่ะ เป็นตลาดเป็นเมืองน้อยๆแต่ว่าร้านพิซซ่าหลาย คือฝรั่งนี่ ก็สิค่อนข้างมักพิซซ่าอาหาร junk food เด้อาหารเร็วๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดเขาเอิ้นฟาสต์ฟู้ดอาหารแบบเร็วๆยังเจยกะ เอาใส่วันศุกร์นี่แหละ เป็นวันที่จะกินอาหารแบบนี้ ก็คือบ่ต้องเฮ็ดอาหาร ได้แล้วพี่น้องเอาไปไว้หลังรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังสิเดินทางเมือบ้าน กับอ้ายบุตรโซเฟอร์ Du heter อ้ายบุตรนะ อ๋อ <laughs> แดดไหม แดดดีเป็นตาหน่ายเลยหลังฝนตก แดดออกดี จำได้บ่หม่องนั้น <laughs> บ้านพักคนชรานั้น ถิ่นของเจ้ยจ้า บ้านพักคนชรา ได้มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะพิซซ่า อะไรอีก มาแล้วพิซซ่ามาแล้วนั่งลงที่นี่ นั่งลง ของภูมิกินอะไร อเล็กซ์กินยัง เยอะของเตงสั่งอะไรสั่ง McDonalds ไปเอา McDonalds เตงมากินเลย ของเอื้อยสิกินพิซซ่า
อืม
ลูกสาวคุณ
<laughs>
สวัสดีจ้าเร็วๆแล้วท่านได้ออกกล่องน้ำมูสวัสดีจ้าหันหน้าเข้ามานี้มันมีแดด สวัสดีจ้า
เออ สวัสดีจ้า
เพิ่นสั่งมานี่เพิ่นสิกินหมดเลยถาดนี่เพิ่นว่าเด้
Ja.
เจ้าสิกินหมดบ่
Jag ska smaka.
ฮะ
Mm.
แซ่บบ่
Da, da, da.
พูดดีๆแซ่บบ่
ค่ะ Det.
Jättelätt. Oj.
มีมีดปาดพิซซ่าประจำ
Nej, du får inte mer
บ้านเลยมากินพิซซ่า
Kan jag få smaka?
Då får du hela, inte bara pizzan, okej?
Pappa, vad är det i den där då?
แบ่งกันแบ่งกันซิมแบ่ง กันลูก
Vad är det i den där, pappa?
เนื้อเป็นเนื้อลูกเนื้อเคบับ
Kebab.
Smart ost.
ชิมได้ภูมิชิมได้
Kebab.
Jag tar den.
ชิมน้ำเอื่อยเบิ่งนั่น
Ta hela.
แซ่บบ่ แซ่บก็กิน ต้องลองไงถ้าไม่ลองก็ไม่รู้บ่เคยกินจักเทื่อแซ่บบ่ที่นี่ตอบให้ได้ยินหน่อยแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่สิกินแล้วทีนี้
Åh!
แบ่งกันลูกแบ่งกัน
Alla.
อีแม่สิกินเคบับ
Nu tiden
เค บับค่ะเคบับ
i den här år. Det kom solen.
อีแม่สิกินเคบับ
Nu ser vi solen. เอาเข้ามาลงลงเนาะ
Åh, någonting där ute.
แซ่บ
Vad
แซ่บบ่
Mm.
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บบ่
Och kaka.
ค่อยๆกินมันสิคาคอ
Mm.
ค่อยๆเคี้ยวลูกมันสิติดคอ
รวมอำน้ำอ่ะ
น้ำแม่ใหญ่น้ำค่อยๆเคี้ยวแม่บอกว่าให้ค่อยๆเคี้ยวลูกมันสิติดคอเฮ็ดจั่งใดมาหั่นเมื่อกี้เฮ็ดจั่งใดเมื่อกี้แม่ว่าอย่าเฮ็ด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 ใหม่ติล่ะเฮ็ดตาเล่นะเฮ็ดใหม่เฮ็ดอีกเทื่อนึง
ไม่มีอิ่มละ
โอเคอิ่มแล้วแม่ก็อิ่มแล้ว
ไม่เนี่ยอิ่มพิซซ่าเลยไม่อิ่มอันนี้
ไอ้บุตรก็อิ่มแล้ว
Nej, inte på den här.
ไอ้บุตรก็อิ่มแล้ว
Den här är gott.
ขอบคุณที่ติดตามค่ะขอบคุณบออเล็กซานเดอร์ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง อเล็กซ์ เจ้ย Swedish-Thai นะค่ะมื้อนี้อิ่มแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายแค่นี้เด้อแค่นี้เด้อบ๊ายบาย